สารพัดและดราม่าเป็นสิ่งที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้สำหรับดาวิกาโฮเน่ที่เพิ่งมาเป็นหัวข้อคุยในวงการบันเทิงเมื่อไม่นานมานี้เมื่อเธอนำหวานใจของเธอคือเต๋อฉันทวิชช์ธนเสวีไปร่วมงานแสดงความยินดีกับความสำเร็จของแบมแบม GOT7 ที่เป็นหนุ่มๆ GOT7 ที่เธอเคยมีความสนิทกันในวงการ แต่ที่น่าสนใจคือชุดรัดติ้วที่ดาวิกาเลือกใส่ไปร่วมงานนั้นทำให้ชาวเน็ตมองไม่ถูกจุดทำให้เกิดความเห็นต่างกันอย่างสนั่นใครๆก็ตามที่มองเห็นก็จะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันใครๆก็มีความคิดเห็นของตัวเองว่าชุดนี้ไม่เหมาะกับดาวิกามองไม่สวยชุดไม่ได้เลยมองไม่เห็นหน้าเลยว่าใครเดินหน้าแต่เมื่อมองอีกทีก็จะเห็นว่าดาวิกาสวยอยู่ดีแต่ชุดที่เธอเลือกใส่นั้นทำให้เกิดความเห็นต่างกันอย่างสนั่น แต่ถ้าพูดถึงความสวยงามของดาวิกาก็ต้องยอมรับว่าดาวิกาสวยอย่างแน่นอนชุดที่เธอเลือกใส่นั้นอาจจะไม่เหมาะกับเธอหรืออาจจะไม่เหมาะกับสถานการณ์ทำให้เกิดความเห็นต่างกันอย่างสนั่นแต่ถ้าดูจากภาพที่ดาวิกาเลือกใส่มาในอีกมุมหลายมุมก็จะเห็นว่าดาวิกาสวยจริงๆซึ่งเธอก็เป็นดาราที่มีความสวยงามและมีความสามารถในการแต่งตัวด้วย แต่นี่เป็นจุดที่มากคนเพิ่งจะเห็นได้ว่าดาวิกามีความสามารถในการแต่งตัวที่ดีและมีสไตล์ทำให้เธอเป็นหนึ่งในนักแต่งตัวที่มีชื่อเสียงในวงการบันเทิงดาวิกาก็ไม่เคยเผลอในการแต่งตัวทุกครั้งที่เธอเดินทางไปร่วมงานหรือเดินเข้าไปในงานใดๆก็ตามก็จะเห็นว่าชุดที่เธอเลือกใส่นั้นทำให้เธอสวยงามและเป็นที่ชื่นชอบของผู้คน แต่ก็มีคนเห็นว่าชุดนี้ไม่เหมาะกับดาวิกาทำให้เกิดความเห็นต่างกันอย่างสนั่นแต่ถ้าดูจากมุมมองอีกทางก็อาจจะเห็นว่าชุดนี้เป็นชุดที่เหมาะกับสถานการณ์อื่นๆหรือเหมาะกับสถานที่อื่นๆซึ่งนี่ก็เป็นจุดที่ควรให้ความสนใจว่าการแต่งตัวนั้นไม่ใช่เพียงแต่ความสวยงามของชุดเท่านั้นแต่ยังมีสิ่งอื่นๆที่ควรพิจารณาเช่นสถานการณ์หรือสถานที่ที่จะเดินทางไปด้วย และนี่ก็เป็นจุดที่ควรให้ความสำคัญในการแต่งตัวที่ควรพิจารณาว่าชุดที่เลือกใส่นั้นเหมาะกับสถานการณ์หรือไม่หรือเหมาะกับสถานที่ที่จะไปร่วมงานอยู่ยกตัวอย่างเช่นชุดที่ดาวิกาเลือกใส่ไปร่วมงานนั้นอาจจะเหมาะกับสถานที่อื่นๆหรือสถานการณ์อื่นๆซึ่งนี่ก็เป็นจุดที่ควรให้ความสนใจในการแต่งตัว และนี่ก็เป็นจุดที่ควรให้ความสำคัญในการแต่งตัวของดาราที่ควรพิจารณาว่าชุดที่เลือกใส่นั้นเหมาะกับสถานการณ์หรือไม่หรือเหมาะกับสถานที่ที่จะไปร่วมงานอยู่ซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งที่ควรให้ความสนใจในการแต่งตัวของดาราเพื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์และสถานที่ที่จะไปร่วมงาน คุณคิดยังไงกับเรื่องนี้คิดว่าชุดที่ดาวิกาเลือกใส่นั้นเหมาะกับสถานการณ์หรือไม่หรือเหมาะกับสถานที่ที่เธอไปร่วมงานอยู่มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ชวนคุณมาพูดคุยกันในกลางคนรับรองว่าจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันอย่างสนุกสนาน